The Dream ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าก็คือความฝัน ทุกๆคนมีความฝัน และหนูก็เป็นหนึ่งคนในนั้นที่มีความฝันค่ะ ความฝันแรกของหนูก็คือการได้เป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติ ซึ่งวันนี้หนูก็สามารถทำมันได้แล้ว แล้วก็ความฝันต่อไปก็คือ อยากจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในนามทีมชาติไทยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง BB and friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ สิ้นสุดการรอคอยค่ะทุกคนคลอดแล้วค่ะสำหรับชุดแข่งนะคะ VNL สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้นะคะมาในคอนเซปต์ The Dream ค่ะ เมื่อความฝันคือแรงขับเคลื่อนให้เราไปถึงเป้าหมาย และความฝันอันยิ่งใหญ่นะคะ ของนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย คือชัยชนะและการได้ไปโอลิมปิกเกมค่ะ ทุกคนนะคะต้องใช้ความมุ่งมั่นทุ่มเท ความอดทนและความหวังค่ะ แปรเปลี่ยนเป็นพลัง พลังที่จะทำให้ความฝันเป็นความจริงค่ะ สำหรับลายเสื้อนะคะ ลวดลายเนี่ยจะเป็นลายตะข่ายดักฝันค่ะ ลายเส้นนะคะ พุ่งทะยานไปสู่ความฝันหนึ่งเดียวของนักกีฬา และคนไทยทั้งประเทศค่ะ ชุดแข่งปีนี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีค่ะ แดง ดำ ขาว แล้วก็น้ำเงิน ตรงไหล่นะคะ จะมีลูกเล่นทำให้ดูมีสีสันมากขึ้นค่ะ ตรงสนับเข่านะคะ มีเบอร์ของนักกีฬาแต่ละคนด้วยนะ ทุกคนเนี่ยชอบสีอะไรกันคะสำหรับแอดมินเนี่ยคิดว่าสวยทุกสีเลย แต่สีที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ ก็คือสีดำดูทรงพลังดีค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ปีนี้เราได้กัปตันทีมคนใหม่ค่ะ นั่นก็คือกัปตันทัดดาวนึกแจ้งนะคะ มาพร้อมเบอร์ห้าค่ะ พร้อมวักปลุกใจทุกสถานการณ์ ทรงพลังมากๆค่ะ